เติ้ลวันนี้พ่อมีรถใหม่มาอวด
รถอะไรอ่ะ
รู้ เฮ้ยรถนี้บอกเลยว่าโคตรแรงแต่ว่า
แรงตรงไหนอ่ะ
พ่อจะไปเสกรถลูกต้องอยู่ในบ้านก่อนเฮ้ยลูกต้องมาอยู่หน้าบ้านก่อน มาอยู่ตรงหน้าบ้านเนี่ย
ตรงไหน
นี่มายืนตรงหน้าบ้านห้ามแอบดูโอเคไหม
นี่
เออรอตรงนี้แหละ นี่พ่อปิดประตู เดี๋ยวพ่อจะเสกรถให้ดูนะ ลูกต้อง ห้ามแอบมองนะ โอเคไหม ชึบ
ฉี
<laughs> ห้ามแอบมองนะ เฮ้ย อะไรวะเดี๋ยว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 ทุกคนตอนนี้ผมจะเสกรถที่แรงที่สุดในโลก ลูกพ่อ พ่อประกอบรถเสร็จแล้ว พอเสกรถเสร็จแล้วมา ไหนอะ
ผมอยู่นี่
มา ตามพ่อมา
ขอดูข้างหลังพ่อก่อน
<laughs> เอาปิดตาจริงนะเนี่ย <laughs> คือปิดตาจริงอะมาตามพ่อมามาดูรถมาแทนแทนแทนอ้าวบอกให้ตามเอาไปทางไหนอะเออไปไปเดินไป ไปข้างหลังบ้านหลังบ้าน
เฮ้ย
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันวิ่งได้จริงนะลูกมันวิ่งได้จริงนะ
ไหน
เดี๋ยวพ่อจะทำให้ดูชึบ ขึ้นมาแล้วก็ นั่งลง นั่งนั่งไหนไม่นั่งวะ นี่นั่งอย่างเงี้ยนะหลบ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 มันแรงมากรถคันนี้มันแรงมาก ดูดู <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอู้หูเฮ้ยตกแมปไปเลย <laughs> เห็นไหม
เห็น
เฮ้ย
ปิวไป
เอ้ยตกแมปเลยอุ้ยหูตายเลย <laughs> ไปได้จริงบอกแล้วไปได้จริง เมื่อกี้พ่อวิ่งผิดทาง มันวิ่งไปฝั่งนู้น เมื่อกี้พ่อวิ่งผิด
มันเลี้ยวได้ไหม
เลี้ยวได้ โอเคไปลูกเข้าไปกลางๆตรงนี้ นี่กระโดดขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็ ที่ตรงนี้มันก็ไปแล้วนี่ นี่ไง <laughs> กดนั่งปุ๊บ แล้วก็กดเดินหน้าไปเลย ไปลูกไปพ่อมอบรถคันนี้ให้ลูกไปเลย กระโดดขึ้นไปนั่งปุ๊บนั่งแล้วก็กดเดินหน้าไป
ไม่ได้
ไม่ได้ได้ไง มันติดหรือเปล่าเฮ้ยนั่นไงมันไปแล้วมันไปแล้ว ยังไม่ไปเหรอเดี๋ยวนะน่าจะติดกันชนเดี๋ยวเอากันชนออกก่อน เดี๋ยวพ่อเอากันชนออก โอเคลองดูลองใหม่ลองใหม่นั่งลง ไปเลย ลูกกระโดดออกเหรอ เหรอทำไมอ่ะ หรือว่าเราเป็นมันต้องเป็นคนประกอบหรือเปล่าถึงจะทำได้ เดี๋ยวพ่อลองดูมาออกมาออกมา พ่อลองดูพ่อลองดู หรือว่าต้องเป็นคนประกอบถึงจะนั่งได้นั่นไงเห็นไหม
ผมไปอ่ะ
เฮ้ยทำไมพ่อไปได้อ่ะมันต้องเป็นคนประกอบเองหรือเปล่า เออนี่มา <laughs> ไปได้ปะวะ ลองดูเอา พังเอาลองลูกลองประกอบดู ไปนั่งดู นั่งแล้วก็ไป ไปไหม
ไม่ไป
<laughs> ดูโคตรตลกอะไรอ่ะ เฮ้ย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 
มันมืด
มันไปนะเมื่อกี้มันต้องไปแบบ เราต้องลองหมุนไปหลายๆฝั่งดูบางทีฝั่งนึงมันก็ไปไม่ได้นะ อุ้ยมืดมากเลย อยู่ตรงนี้จนมืดเลยเหรอ หาไฟมาเปิดก่อน ไหนหลอดไฟนี่ไง เอ้าโอ้โหไฟแค่เนี้ย นี่สว่างแล้วเหรอเนี่ย เออนี่ไงอ๋อส่องผิดทาง โอเคมาลูกมา หัดขับรถตอนกลางคืน <laughs> ส่องผี <laughs> ไป
ในพ่อกดอันนี้ตรงไหน
กดยังไง
กดไฟ
ก็กดเปิดเหมือนเรากินอาหารอ่ะมันก็ติดละ ไปลูกไป ไปเลย เออนั่นไงไปแล้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ไปยัง ไปอยู่นะเมื่อกี้แต่มันหล่นไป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  ได้แล้วมาลูกมาลองมานั่งนี่มานั่งดูมานั่งดู เอาไฟมาเดี๋ยวพ่อส่องไฟให้ ไปเลย ไปเลย นั่งหน่อยดิ นั่งก่อนเออนั่งแล้วก็ไป ข้างหลังนี้ดันหลังนี้นั่นไงไปแล้วไงเฮ้ยไปแล้วไงไปแล้วไง ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไหนอะรถหาย <laughs> เฮ้ยไปตามหารถนี่รถโอ้รถคว่ำเลย โธ่
แบบนี้ดิ
อ่ะนั่งดูนั่งดูลองกระโดดขึ้นไปนั่งดู นั่งลง แล้วก็เดินหน้า
เงี้ยว
ไม่ไป <laughs> โอ้โห โอ้รถเราพังเลยทีนี้ โอเควันนี้มาทดลองรถคันใหม่เฉยๆนะครับ มันไม่ใช่อะไรหรอกมันเป็นแค่บั๊กนะครับแต่ว่าใครที่ยังเล่นอยู่ก็รีบๆเข้ามาเล่นนะสนุกดีนะครับเดี๋ยวเขาก็แก้ใหม่ละนะวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายลูก
บ๊ายบา
บ๊ายบายลูกขี่ได้นะก็คือเราไม่ต้องเป็นคนประกอบก็ได้แต่เราขี่ได้
ย